สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่ในรายการ Destination of the Lock นะครับผมวันนี้ก็จะมาเล่นเก
อึ้งแบบอยู่
มอะไร KUKU KU บินะครับผม EN
คุก
-3 แล้วก็ขีดขีดทับลงมาครับผม
โอเคอัดด้วย
อันนี้ผมจะลง YouTube นะครับ แล้วก็ผมขอท้าสองคนให้รีบลงด่วนเลย ไม่ด่วนหนีขอให้
ครับ ครับผมจะเปิดโปรแกรม
<laughs>
Bandicam ตอนเนี้ยแหละ
เอาเลยครับผมท้าคุณปอนพี่เทพเวียล็อก แล้วก็ คุณ
โอเคอะ
<laughs> นอ
ลืมไว้ ลืมอะไรวะ
มาแข่งกันนะครับใครได้เยอะกว่ากันนะครับ แข่งเอาให้เกิน5 วิเอ้ย5 นาทีทุกคน
ไอเกมจิ้มสีอะ
ครับผมมาแข่งใครเยอะกว่ากันนะครับหนึ่งสองสามกดดีผมทำสถิติเยอะมากดู
นับหนึ่ง
กดเป็น10ได้เป็น100อันไหนวะ นี่หาย นี่ เดี๋ยวว่าไอ้ผมใส่ตาไวมองข้างบนมองข้างล่างหันมาอู้
โอเคการยิงผมเลยครับผมจะมา
ลงไปตล
แล้วก็หมาบางตัวก็ใน channel เอ็กซ์เดอะล็อกก็ตอนนี้ก็ผ่านไป7
อ้าว
วิอย่ามัวจะเสียเวลาก็เขาบอกว่าถ้าให้เกิน 5 นาทีก็จะไปสนใจเขาว่าเขาก็เป็นแค่คนบางคนนะก็
ด่ากลัว
เขาเป็นแค่มนุษย์คนนึงนะก็
น้ำตาเธอลังลิน
ถ้า คนไหนก็
สูญสิ้น
อย่าสนใจนะโอเคกดสตาร์ทได้ครับก็ตอนนี้เขาไม่มีซีซั่นนะตอนนี้แล้วก็ตัดฉากก็
แล้วฉากดีใส่เอฟเฟกต์แล้วแบบมีเสียงเพลงตื้อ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 โอ้ชอบเลยอะเพลงในผับเนี่ยเฮ้ย
เรื่องวิ่งอะไรอันแบบว่า ทำอะไร
อยู่ไหนวะ
เอ้ยมันอยู่ไหนวะ
อยู่ไหนวะเจอเจอ
เฮ้ยคุณการ
เจอเจอ
ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว
เจ้าคนชื่ออะไรวะ คุณการ
ผมจะได้ยิน
คุณการจะเจ้าคนชื่ออะไรวะ
ไหนวะหนูไหนวะ
ฮะ เอสเซชันล็อกเฮ้ย
อยู่ นี่อยู่
เออเออ
30เป็นไงแล้ว โอ้โหไม่ได้เด็กครับผม เฮ้ยอย่าเพิ่งเข้าเฟซเดี๋ยวเขาเห็นเฟซเราไม่ชอบ โอเค
ไม่รู้
เป็นไง30พูดเท่าไหร่กันเชียวส่งมาเลย
เจอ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 
เท่าไหร่กันเลย
ไหนวะ ตรงไหนวะตรงไหนวะโอ้โหสีน้ำเงินยิ่งไม่รู้อะ
30 30 30 30 30 30 30
วันเดอร์ตรงไหนวะตรงไหนวะตรงไหนตรงไหนตรงไหนวะ
อี วันเด็กครับ
ตรงไหนวะ
ตอนนี้ก็ในเวลา 3:51 หรือได้ตี 4ผมจะอยู่ยันเช้าเลยนะครับผมกับผู้คน 4-5 คนพวกนี้ พี่เทเขาก็มีเสียงเหมือนกับ
โอเคครับคุณได้เท่าไหร่ครับ
ผมนี่30ครับผม
30โอ้โหเยอะ
<laughs> แล้วอะไรแล้วอะไร
เยอะผม อ่อนอ่อนกว่าผมอีก
ฮะ อะไร ฮะอะไรครับผมบอกผมมา
เลย
แล้วคุณบางปอนนะครับได้อะไรฮะ
ได้14ครับ
โอ้โห มาแข่งกันอีกรอบแล้วผม นี่ผมไม่ยอมแพ้หรอกแค่นี้มัน ไม่ใช่หลักของผมการ
ผมอัดอยู่ ผมยังอัดอยู่นะ
ผมการยอมแพ้โดยไม่พยายามมันไม่ใช่เรื่องของผม
ครับ นับหนึ่งสามกดพร้อมกันนะ
กดแล้วผม
แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งครับเอ้ยแป๊บหนึ่งเริ่ม restart ไงวะผม restart ไม่เป็น
ก็ มันจะมีปุ่มครับผม
อ๋อ โอเคหนึ่ง สอง
ซอยซ้ำ
โอเคครับตอนนี้
โอ้โห ปานเจ
อุ้ย้
สีเต็มหน้าจอแล้วคุณจะแยกถูกบ่นี่
บาน อยู่ไหนวะสี
มัน
มาช่วยหานะครับผมหาไม่เจอตอนนี้สีไหนสีหนึ่ง
ให้ผู้ชมนะครับถ้าหายโปรดคอมเมนต์ได้ล่างเพราะจริงๆก็แค่เสร็จไปแล้วนะครับ
อยู่หนึ่ง
มันอยู่ไหนนี่ นี่
อยู่นี่
นี่
โอ้โหสีโคตรเหมือนกันเลยมันต้องมีสีจางวันนี้
นี่
ก็เจอสี
เฮ้ยจะหมดแล้วยายจ้า อ้าว28ครับผม
รออีกนิดหนึ่งครับ
ผมก็ได้เยอะที่สุดนะครับ
รอเยอะที่สุดครับ
28ผมของสถิติเลยแน่นอน
อุ้ยไปเลย
เอ้ยโอ้โห รู้เลยอะไร
มันอยู่ตรงสีเขียว
วินโดว์เถื่อนใช่ไหม
ที่เดินเตือนเลย
27
วินโดว์เถื่อนนะเนี่ย
เธอได้ 27
มีเสียงตึ้งงี้วินโดว์เถื่อน
ไม่ใช่อ่ะเมื่อกี้บอกว่าเด็บทำเยอะเกินโอ้โห
เอาเลย อ๋อนึกว่าวินโดว์เถื่อน
ได้
ได้เท่าไหร่ครับได้เท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวไป
หน้าครับ
ใครทักมาวะ
ได้เท่าไหร่ครับ
ป้อนนี่นะ